ฟนๆได้ฟังกันครับ
นึกว่าสงกรานต์จะเป็นจังหวะสนุกไม่ใช่
ใช่ครับใช่ครับหลังสงกรานต์นี่ได้ฟังเพลงช้าๆ
คือจะให้สาดน้ำตาพร้อมสาดสงกรานต์
ประมาณศาสตร์เป็นศาสตร์น้ำปลาแทนกินกับมะม่วงช่วงนี้มะม่วงกำลังออก
อ๋อ อยากพูดแล้วอยากกินเลย
คือทำเพลงเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ master เสร็จแล้วแล้วก็เหลือ ยังไม่ได้ถ่าย MV เดี๋ยวจะไปถ่าย MV ช่วงเดือนหน้าครับแล้วก็เดือนหน้าเสร็จเข้าเดือนเมษาก็น่าจะ ได้ฟังกันหลังสงกรานต์ครับพี่
คิดว่าถ้าเป็นเพลงช้าต้องหลังสงกรานต์เท่านั้น
ครับหลังสงกรานต์เท่านั้นคนสนุกมาเผื่อแบบ เพราะว่าสงกรานต์ก็เปิดนะอะไรนะไอ้บั้งไฟไป
อ่
อ่า
Rocket Festival ไปเดี๋ยวโจอี้ภูวศิษฐ์จะตบท้ายด้วยเพลงเศร้าสักเพลงเพลงซึ้งสักเพลง
า
แล้วเรื่องของนางเอก
ครับ
MV อะ
ครับ
นางเอก MV มีไหมในใจ
ผมตอนนี้มีเลือกไว้40คน
40 คน
ก็เลือกไว้ตอนนี้เลือก คือน่าจะลำบากหน่อย เลือก เจนนิเฟอร์โลเปสแต่ว่า
อุ้ย
ผมแต่
อันนี้คือติดจากกล้องเลยนะ
อยู่กับพี่ก้องเยอะ
ไม่ครับนางเอก MV ก็เดี๋ยวเรามีเลือกกันเดี๋ยวได้ดูกันใน MV เซอร์ไพรส์ว่าเป็นใครอะไร
แต่ยังไม่ได้เลือก
แสดง
ยังไม่เลือกแล้วครับ
อ้าวเราไม่ได้ล็อกมงเหรอ
ล็อกมงแล้วครับ
ว่าปีนี้ก็คือจะได้ฟังเพลงช้าของโจอี้ภูวศิษฐ์
ใช่ครับจะได้ฟังเพลงช้าของโจอี้ภูวศิษฐ์แล้วก็ไม่ใช่แค่ปีนี้ได้ฟังเพลงช้าก็พอเมษาเสร็จผมปล่อยเพลงใหม่เสร็จปุ๊บ ผ่านจะมีให้ฟังมาอีกเรื่อยๆครับเพราะว่าทำอัลบั้มใหม่
อ๋อ
อัลบั้มใหม่เป็นอัลบั้มโฟนไทยสไตล์ซาวเพิ่งปล่อยมา2เพลงครับ
ค่ะ
อัลบั้มนี้จะได้ฟังอีกประมาณ 3-4 เพลงครับ อีก 3-4 เพลงจะได้ฟังกัน
ก็คือเต็มอัลบั้ม
เต็มอัลบั้มครับ
เต็มอัลบั้มในปีนี้เลย
เต็มอัลบั้มในปีนี้ครับ
ช่วงนี้ฟิตหุ่นจะทำอะไรคะ
ช่วงนี้ฟิตหุ่นผมจะขึ้น ONE Championship
จริงเหรอ
อันนี้จริงจัง
จริงจัง
ไปดูเฉยๆครับไปดู
อ๋อ
<laughs> ไม่ผมพิดเพราะว่าคืองี้พี่คือพอเราไปเล่นคอนเสิร์ตอะ มันจะมีบางอย่างที่บางทีเราไม่รู้ตัวเองเราก็เล่นเสร็จกินดึกกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรแล้วแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นช่วงนี้แบบหน้าบวมหรือตัวมันบวมแล้วแบบเรารู้สึกว่า เวลาลวดลายการวาดลวดลายการโชว์การเต้นการ เขาเรียก entertain อะไรแบบนี้entertain มันเฮ้ยเรารู้สึกว่าอยากเปลี่ยนร่างกายให้มันดูดีขึ้นเลยก็มีเข้าฟิตเนสบ้าง
แสดงว่ามี feedback กลับมาว่าเอ้ยโจอี้ต้องฟิตหุ่นนะ
ไม่มีครับผมเหมือนเรารู้สึกตัวเองเห็นตัวเองอะไรแบบนี้ครับ
รู้สึกตัวเอง
ใช้เทรนเนอร์ไหมคะ
เทรนเนอร์ผู้หญิงสาวๆเซ็กซี่คนหนึ่งครับ
เออ
ต้องเป็นผู้หญิงต้องเป็นได้
อันนี้หยอกหยอกหยอกผมใครจะไปอย่างนั้นไม่มีหรอกครับ
ตั้งเป้ายังไงคะโจอี้ว่าต้องฟิตต้องหุ่น
ผมแค่ไม่คือตั้งเป้าคือ ขอแค่ไม่อ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยขอแค่แบบ
นี่อ้วนแล้วเหรอ
เออ
ครับ
ผอม
อ้วนแล้วเหรอ
นะ
มากนะ
ผอมแล้วเหรอ
ผมจริงผมอยากลดกว่านี้คือ
อ๋อ
ด้วยความที่แบบ คือจะได้แบบว่ายน้ำเร็วไง ไมเคิลเฟลป์อะไรเนี่ยให้หุ่นเรียวๆเหมือน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่คือมีเวลาไปออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ไมเคิลเฟลป์ มีครับมีนี่แหละครับปัญหาคือพอมันไม่มีเวลาเข้าฟิตเนสเราก็จะไม่ต่อเนื่องร่างกายไม่ต่อเนื่องผมถ่ายลงโซเชียลน่ะผมมาแค่2 อาทิตย์ผมก็ไปทีละ2ทีแต่คือก่อนหน้านี้เราไม่ใช่แค่ ไปแค่เข้าฟิตเนสนะผมก็มีวิดพื้นเล่น weight ที่บ้านเองเล่นกับหมากับแมวก็ถือว่าเป็น cardio อะไรแบบนี้ครับอุปกรณ์ที่บ้านครับ
อ๋อซื้ออุปกรณ์มาที่บ้าน ค่ะ
เราจะคิดว่าเราเริ่มจริงจังตอนไหน
จริงจังตอนนี่เริ่มนะครับจริงจังจริงจัง
เริ่มแล้ว
2 นาทีเนี่ยนะ
กับ ใช่ครับ
จะได้เห็นซิกแพคไหม
ใช่ครับ
จะได้เห็นซิกแพค
มาแล้วครับ
มาแล้วใช่ไหม
เริ่มมาแล้วเดี๋ยว
จะได้เห็นร่างทอง
ได้เห็นร่างทองเยอะจริงครับจริงอยากให้ปีนี้เป็นปีที่เริ่มต้นใหม่ของผมมันก็เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่
ร่างท้องด้วยนะ
เอาเฮ้ย
จูลี่กับปาโน
เริ่มต้นใหม่ คือ
ว้าย
โอ้
ปาโน
คือเริ่มต้นใหม่
แล้วเขาเป็นใคร
คือคนรู้จักใช่ครับ
อ๋อโอเค
ก็คือเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวของผมคือมันคอนเสิร์ตก็จบแล้วผมรู้สึกว่าเราได้เริ่มต้นใหม่มีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างแล้วก็
โอเคอ่ะร่างทอง
รวมถึงสุขภาพตัวเองอยากมารักสุขภาพตัวเองมากขึ้นเข้าฟิตเนสวิ่งวิ่งออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งแบบอาหารการกินที่มันมีประโยชน์มากขึ้นครับ
แสดงว่าตอนที่เราไปคอนเสิร์ตบ่อยๆมันส่งผลต่อสุขภาพของเราเริ่มรู้ตัวแล้วใช่ไหมว่า
รู้ตัวครับรู้ตัวเริ่มส่งผลเรื่อง
ต้อง
ผมเป็นหอบเมื่อตอน20ปีที่แล้วเป็นหอบตอนเด็ก20กว่าปีที่แล้วเป็นหอบตอนเด็ก
ตอนนี้หายแล้ว
แล้วหายแล้วมันกลับมาตอนผมเป็นศิลปิน
อ๋อ
กลับมาแบบหายใจแล้วก็ตอนนี้มีฝุ่นด้วยอะไรแบบนี้
อ๋อ
มันเลยรู้สึกว่าเหมือน เราได้มาแล้วเหมือน
ถ้าออกกำลังกายจะหาย
ใช่ครับโชคชะตาเขาเอาคืนอะไรแบบนี้
อ๋อหมายถึงว่า
สุขภาพ เหมือนเลยเราก็เลยแบบเอ้ย เราต้อง ซื่อสัตย์กับตัวเองอ่ะรักตัวเองให้มากขึ้นดูแลสุขภาพแล้วก็เผื่อแบบเทวดาที่คุ้มครองเราเขาจะได้รู้ว่าเอ้ยมึงรักตัวเองกูก็จะดูแลมึงเหมือนกันอะไรแบบนี้
แล้วหอบกลับมานี่คือยังไง
มันเหมือน
อาการมันยังไง
ลองพ่นครับเวลามันจะไม่เชิงว่ามาตลอดเวลานะพี่มันจะมาช่วงเวลาที่แบบว่าสมมุติเนี่ยฝุ่นมาผมจะเริ่มหายใจไม่สุดแล้วแล้วก็ต้องพ่นยาอะไรแบบนี้เนี่ยทุกวันนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วแต่ว่าด้วยความที่เราเริ่มเข้าฟิตเนสมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น
แสดงก็มีผลต่อการร้องเพลง
มีผลครับ
อ๋ออย่างที่เรา
เวลาเต้นอย่างเงี้ยมันหายใจไม่ทัน
ใช้เสียงสูงด้วย
ใช่ครับเวลาใช้เสียงสูงใช้พลังอย่างเงี้ยมันเวียนหัว
ใช้พลังเยอะ
คืออย่างเวลาเล่นคอนเสิร์ตเสร็จก็จะมีอาการ
ในบนเวทีแหละครับช่วงแบบต้นโชว์อะไรเนี้ยถ้าเราไม่ฟิตอะไรเงี้ยมันก็จะเวียนหัวมันหายใจไม่ทัน
อ๋อแต่คนก็แซวนะว่า กินอาหารอร่อยนะ ฟิตหุ่นแต่มีคนแซวนะว่ากินอาหารอร่อยนะเราได้เหรอ
ครับ ได้ครับผมคือ
เราอดทนได้เหรอ
โอ้ ก็จริงๆก็ อดทนกับสิ่งที่ก็คือจริงไม่ได้คุมเยอะขนาดนั้นนะครับผมก็ซัดแบบส้มตำกินอะไรแต่ว่าก็เน้นแบบ เน้นโปรตีนให้เยอะๆขึ้น
กินอกไก่
อกไก่โปรตีนอะไรแบบนี้ครับแล้วก็หรือแม่บางทีแม่ไอ้บอกไก่ให้หมาที่บ้านอกไก่อะผมก็
อกไก่อร่อยจ้ะ
ไปแย่ง
แล้วหมาย่างอ่ะทอดเป็นหม้อทอดอ่ะแม่เอาให้หมาที่บ้านผมก็เอามากิน
คุณไปแย่งอกไก่ของน้องหมา
ใช่ แล้วต้มไข่ให้หมาอย่างเงี้ย
มันอร่อยใช่ไหมมันอร่อยเนาะมันอร่อย
แม่ไม่เคยต้มไข่ให้ผมเลยต้มไข่ให้หมาผมก็ขอนะ3
เออ อ่ะ
ลูกดิ ต้มให้มันใหม่อะไรแบบเนี้ย
แต่ว่าหลังบ้านเราก็ดูดีดูแลเราดี
ดูแลด
ดูแลดีคีรับดูแลหมา
หลายคนก็ชมว่าหลังจากเปิดตัวน่ารักกับคุณเจนรู้สึกยังไงบ้างเขาก็ชื่นชมว่าเราเป็นผู้ชายที่ให้เกียรติ
ครับ อ๋อ จริงๆจริงๆผมไม่ได้เชิงว่าแบบเปิดตัวขนาดนั้นแบบ
เออเออเออ
ก็แบบไม่เชิงว่าไม่กลัวแบบเขาเรียกครับไม่คิดว่าจะไปเป็นข่าวขนาดนั้นคือมันก็เป็นแบบธรรมชาติของชีวิตวัยรุ่นนะครับ
เออ เออเออ
มีความรักมีความรักโลภโกรธหลงเราก็อยากแบบ
ชีวิตวัยรุ่น
โพสต์ เราก็โพสต์เฟซโพสต์อะไรฮาๆอะไรแบบนี้ครับ
เออ
ก็แบบถือซะว่า คนที่นี่ก็ผมก็ มีเด็กมาดูแลแล้วครับ
เต็มปากเต็มคำ
แต่เขาก็ดูแลเราดีมากๆเลย
ไม่ อันนี้ก็ธรรมดาครับก็เป็นแบบหนุ่มสาวก็มีแฟนธรรมดา
เออ
เป็นไงเรา พอเปิดตัวแล้วมันฮือฮามาก
ครับ ก็ฮือฮาผมงงมากเลย แบบไปลงมีผมก็เปิดเลื่อนมาเจอแบบใน Facebook อ่ะมีเอารูปผมไปลงผมก็ลงแบบมากับลูกอะไรเนี่ยผมก็ลงเล่นๆตามภาษาผมอะไรเนี่ยมันเป็นตามสไตล์แล้วก็ ก็ดีใจขอบคุณพี่ๆที่เอ็นดูพวกเราครับขอบคุณมาก
ก็โจอี้เป็นสไตล์รักนะแต่ไม่แสดงออก
ก็รักนะแต่ไม่แสดงออกครับ
<laughs> โอเคน่ารัก
แต่จริงๆผมรักทุกคนแหละรักทุกคน
เจ๊ก็ถามนิดนึงเหมือนปีที่แล้วที่เราเคยมีแผนจะบวชเนาะแล้วงานมันยาวจนถึงตอนนี้ปีนี้ก็ยัง
ครับ
แผนยังเลื่อนอยู่ไหมอะไรเงี้ย
ผมบวชแล้วครับ
เอาเหรอ
บวชเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บวชเงียบๆนะพี่ไม่ค่อยลงโซเชียลอะไรเรื่องบวชอะไรแบบนี้ก็พอบวชแล้วก็มันเหมือนเราก็ได้ปลดล็อกทีละอย่างทีละอย่างบวชเสร็จปุ๊บแล้วก็
เอาเหรอ ตอนนั้นบวชได้กี่วัน
บวช บวชวันหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่15 วัน15 วัน15 วันคือ15วันครับก็15วันคือผมก็ไปนั่งสมาธิได้ไปอยู่กับตัวเองทบทวนชีวิตที่ผ่านมา
5 วัน
ได้อุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเทวดาที่เขาครูบาอาจารย์ที่เราเคยล่วงเกินอะไรแบบนี้ก็ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติที่แล้วก็พอได้ทำมันก็เหมือนแบบเรา เหมือนหัด
ได้เจออะไรใหม่
ได้เจออะไรใหม่ๆแล้วก็มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะครับ
บ้านมีแล้วรถมีแล้วบวชแล้วเหลือ
ครับ
ๆเหลืออะไรนะ
แต่
แต่งเพลงเหรอ
งตัว
เออ
ตอนนี้ ยังหาการแต่งตัวไม่ค่อยออกก็ยังไปเดินนี่ก็ยังแบบชุดนี้อยู่ก็แต่งผมก็ตาม ก็แต่งคือแต่จริงๆก็ไม่มีอะไรครับ
ไม่ให้หวานใจเป็นคนแบบว่าสไตลิสต์
ผมพาเขาแต่ง
อ๋อ
คือผมพาเขาแต่งเซอร์
จะบอกว่าที่
เรียกมาไหม
taste ดีนี่คือเราเป็นคนเลือก
ผมเลยให้หมดแหละคือผมเป็นคนแบบแฟชั่นอ่ะคือพอเราเป็นแฟชั่นเราก็ไม่อยากบอกว่าเราเป็นแฟชั่นหรอก เพราะมันคือปารีสที่ฝรั่งเศสเราพวกอันนี้เราก็
ก็เชิญเราบ่อยๆอยู่
ผมไม่รู้เลยว่าไปยังไง
เนาะ
เออ
ไม่มีอะไรหรอกครับก็เป็นง่ายๆง่ายๆ
อ่า ก็เรียกว่า happy เนาะ
happy happy ครับ
happy
สบายสบาย
โอเคขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณมาก